สวัสดีค่ะ วาย เอส ซี Online เมื่อเอ่ยถึงกระดาษหลายๆคนรู้จักและใช้งานกันเป็นประจำอยู่แล้ว กระดาษมีหลากหลายแบบหลายประเภท ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งาน และวันนี้จะพาทุกๆคนมาทำความรู้จักกระดาษแก้วขุ่นกันค่ะ กระดาษแก้วขุ่นบางคนเคยเห็นเคยใช้งาน แต่อาจจะไม่รู้ว่านี่คือกระดาษแก้วขุ่น
Okay.
หรือบางคนเคยได้ยินชื่อ รู้จักแต่อาจจะไม่เคยใช้งานเลย กระดาษแก้วขุ่นบางคนก็จะเรียกกระดาษว่าว ทำไมล่ะ เดี๋ยวมาฟังคำตอบกันค่ะ กระดาษแก้วขุ่นผลิตจากเยื่อไผ่ เนื้อกระดาษสีขุ่น เนื้อแน่น ผิวเรียบมันวาว โปร่งแสง มีความเหนียวไม่ขาดง่าย และลักษณะเด่นอีกอย่างของกระดาษแก้วขุ่น ก็คือมีสีสันสดสวย มีหลากหลายสี มีหลายขนาด มีทั้งห่อใหญ่ หรือแบบม้วน ขึ้นชื่อว่าเป็นกระดาษสารพัดประโยชน์ ด้วยการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นใช้ประดิษฐ์ว่าว จึงเรียกติดหูกันว่ากระดาษว่าวนั่นเอง นำไปทำโคมลอย ทำลูกรอกกระดาษ พวงมโหตร ใช้ในงานบุญงานบวช ทำงานประดิษฐ์ งานฝีมือ ศิลปะ งานตกแต่งต่างๆ และยังใช้สำหรับห่อขนม ลูกอม ทอฟฟี่ ผลไม้กวนกันอีกด้วยนะคะ ค่ะ นี่ก็คือกระดาษแก้วขุ่นที่หลายๆคนสงสัยว่าเขาเอาไปใช้ทำอะไรกัน สารพัดประโยชน์เลยใช่ไหมล่ะคะ ส่วนคลิปหน้าอยากให้เราพาไปชมสินค้าตัวไหน ก็คอมเมนต์มาคุยมาบอกได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ